อ้าวสวัสดีครับผม เส้นเคยมื้อนี้กับข้าวแลง อีพี
เนี่ย
นี่คลิปนี้บ่ได้ สิถ่ายเป็นไอ้อันนี้ดอก
เป็น
คลิปนี้ อี พี นี่บ่ได้ถ่ายแบบจงใจสิให้เป็นเมนูดอกมื้อนี้ แบบว่าไอ้เป็นเมนูเนาะ
เป็นหยัง
ถ่ายให้เป็นบรรยากาศเอาก็ว่าได้เพราะว่าส้มตำนี่ก็ พี่จ้าเพิ่นก็บรรเลงเพิ่นก็ตำแล้ว เอาบรรยากาศเถียงนาน้อย อ่าของเฮาคือเก่ากระท่อมสาวเมินนี่ล่ะอ่าต้องบอกเลยเพราะว่ายัง
น้อยๆเข้มๆ
หน่อยๆเข้มๆเพิ่นว่า นี่ก็คือเพิ่นปรุงมันตำเรียบร้อย อ่า แต่ว่า signature เฮาอยู่ฟังพี่ครับอันมื้อนี้ ที่จริงๆก็ที่ว่าต้องการเป็นบรรยากาศนะคลิปนี้ อ่า
ปิ่งพยาบาล
ปิ่งพยาบาลครับมื้อนี้หึอิหยังคือปิ่งพยาบาล ฮะ
โอ้ยดับดับ
อันนี้ปิ่งปลาหมอเพิ่นว่าเออปิ่งพยาบาลครับปลาหมอ
ป้าหมอไป
หรือเรียกชื่อเรียกเป็นอย่างทางการบ้านๆเฮาก็ ปลาเข็ง นี่แหละปลาเข็ง
ปลาเค็งใหญ่
ปลาเข็งไงมาฮอดแล้ว ปลาเข็งหน่อยค่อยนาง
ปลาแปด
ประมาณนี้ ก็คืออยากเอาบรรยากาศคือว่า คือช่วงเนี่ย น้ำมันก็เริ่มจะค่อนหรือว่ามันก็มีพายุฝนตกมาอยู่เพิ่นก็เลยแบบบืนหรือเพิ่นออกแกงแตกแกงมานะ บืนน้ำทางน้ำหยังไปไปน้ำสายน้ำแล้วมันจะมีอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่ว่าปลามันมันค่อน ก็จะปลาเข็งกับแม่ใหญ่กว่านี้อีก แล้วก็จะมั่นกว่านี้อีกแต่นี่ก็เริ่มมั่นแล้วเนี่ย อ่ะมันจวดๆครับมื้อนี้เซียนดำเพิ่นเป็นคน บรรเลงอ่าเมนูเป็นเลง วัตถุดิบมื้อนี้เพราะว่าอ่าเสียบตายเซียนตายเพิ่นมีภารกิจไปบุญกฐินเนาะอ่าเพิ่นก็ช่วงนี้เดินทั่วกฐินอยู่ อืมบางหันก็สังฆทานนี่คือกฐินอืมสายบุญเพิ่นเนี่ย เฮ็ดบาปมาหลายว่าซั่น อ่าเฮ็ดบุญแหน่จักหน่อยนำว่าซั่น อันนี้ก็คือเป็นปิ้งปลาหมอ ปลาพยาบาล เอาหรือกับปลาเข็งบ้านเฮาอีสานบ้าน
ปลาหมอข้างดำ
เหมือนหมอข้างดำเด้อหมอ
ปลาหมอข้างเนา
อ่าหมอบ้านๆนี่ล่ะ นี่ครับผม
บอพี่ปลาหมอข้างขาว
ก็เป็นเมนูที่ เขาเรียกว่าอีสานจ๋าต้องการผู้ใดเห็นก็ก็จะ คนอีสานเนี่ยจะจะชอบเพราะว่าปลากำลังมัน เนี่ยรสชาติกำลังจะแซ่บกำลังจะมัน อืม อันนี้ก็ใส่บาดนี่ตรงนี้ก็ อันนี้คือขนมจีน ขนมจีน ก็คือใส่นี่หมายความว่า ให้มันไอ้อันนี้เนาะอ่า
ให้มันเป็นหยัง
ให้มันมีอรรถรสในการกิน
ยังบ่ได้กินข้าว
จังบ่ได้กินข้าว เตรียมใจไว้นำกินข้าวอันนี้คือใส่เพราะว่าบ่ได้ว่าตำบักหุ่งที่จริงอะไปกินปิ้งปลา เข็งนี่ต้องตำแต่เฉพาะบักหุ่งอีหลี แต่ว่ามื้อนี้ใส่ขนมจีนใส่หยังเป็นเป็นสั่วไปนำอ่ามันจะได้แบบว่าบ่ต้องกินข้าวสดเล่นไปนำปิ้งปลาไปนำก็ได้การเลย อ้าวเชฟเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็ปรุงแล้วล่ะ
สดอีหลี สดอีหลี
สดอีหลีอันนี้เพิ่นก็ปรุงแล้วล่ะน้ำปลาปลาแดกน้ำตาลแล้วก็มะนาวมะเขือเทศใส่ลงไปเรียบร้อยส้มตำนี่เขาคงจะบ่บอกสูตรดอกมั้งเออต้องใส่นั่นใส่นี่ใส่ชูรสหลายๆก็แซ่บแล้วแค่นั้นล่ะส้มตำนะกับปลาแดกแหน่จักหน่อยให้มันหอมๆน้ำปลาก็บ่เน้นปานใดเพิ่นว่าแต่ก็ใส่แหน่แล้วว่าคันมันบ่นัวอ่า
บ่ ใส่เข้าไป
เอาอันนี้ก็ยังที่เห็นเห็นครับส้มตำเฮาบาดนี้
เนี่ย
เรียบร้อยถือว่าโอเคของเพิ่น
โอ้อีฟ้าหอมเลยวะ
อืมโอ้อยากให้มันสอดกลิ่นไปเด้ครับพี่น้อง หอมอีหลีมันอีหลีบังความมันมันเยียบๆเลย นี่ ดูน้ำมันมันครับหน้าท้องมัน ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับซูมจนอ่าโทรศัพท์สิระเบิดเพราะเอาไปจอกับเตาคักๆเลยครับ คันบ่ได้กินจะฟ้าวตายเด้อเมนูอีสานนี่ยังมีอีกหลากหลายเมนูอยู่ได้ที่ หลายๆคนยังบ่ได้สัมผัสครับผม อืมหรือบางคนเคยสัมผัสแล้ว texture ของมันก็จะมีก้าง อ่ามีก้างต้องกินระวังให้ได้เพราะว่ามีก้างแต่ว่าอยู่หม้องก้างมันมันแซ่บ กรอบๆนะอยู่หม้องแผ่นหลังมันเนี่ย เขาเรียกเอื้อนเหงือกหลังมัน ถ้าจะให้แซ่บจริงๆก็ยำเบิดหัวเด้ออร่อยมากที่จริงกินเบิดโตแล้วไป อย่าไปถิ่มมัน แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีปลาเข็งเนี่ยหรือปลาหมอ
เป็ดวะ
อืมนี่ข้างมันจะดำบ่ดำแล้วนี่แต่ว่าไอ้ แต่ว่าไอ้แก้มดำล่ะใหม่ <laughs> อุ้ย
ใหม่ก็บอกด้วย
อืมยังอยู่ดอกทานมันบ่ทานมันบ่จัดจานมันเด้ อืม
อันบดใจ
อ่าเพิ่นก็ยังปรุงอยู่บ่เซาอยู่เพราะมันยังคาใจอยู่
จานจังหน่อย
เครื่องเพิ่นอ่าใส่ลงไป
พอ
น้ำตาลเล็กๆอย่าใส่หลายเด้อเบาหวานสิถามหาเพราะมันเริ่มถามแล้วล่ะเพิ่นว่า ถามบ่ถามละอยู่ในช่วงนี้ล่ะว่าซั่น เอ้ยพุ่นน่ะ กฐินเฮาก็ไปเก็บมาเพราะว่าก็อยู่ข้าง
เนี่ย ผมก็ไปเอาบุญกฐินอยู่บ่มานำบ่
เอาบุญกฐินบ่ได้เอามานำเชฟตายบ่ได้พกมาเอามาก่อน กฐินเกษตรว่าซั่นบ้านนี้ก็เอิ้นเกษตร ก็อยู่ข้างบ้านนั่นเองหลายๆ อี พี ก็จะเห็นอยู่ดอกถ่ายลงอยู่ต้นในตำนานกินได้ตลอดทั้งปี บ่ว่าจะแล้งจะ
มาเบิ่งบาด
มาเบิ่งบ้านคืออยู่บ่ฮึบอู้หูย
คือหยังฮะ
เบิ่งสีสันครับกับข้าวแลง โสภาอีกแล้ว
กับเขาหรือกับเรา
กับเหล้า กับแกล้มจริงๆอ่ะบางคนเนี่ย เบิ่งจริงๆอ่ะผมว่าอีสานนี่มีมี มีการ กินกันง่ายๆเนี่ยแนมเบิ่ง ผมเชื่อโลดบ่ว่าแต่เป็น อ่าคนจังหวัดใดเห็นแล้วก็ต้อง ก็คิดว่าเป็นตาแซ่บแล้วก็น้ำลายไหลนำเลยนะ แต่ว่าสำหรับหมู่ผมเนี่ย มันเป็นวัตถุดิบที่หาง่ายมากๆแล้วก็ บอกเลยว่าก็บ่ได้ใช้ต้นทุนแพง อืมก็มีเครื่องปรุงทั่วไปแล้วก็มีการ เฮ็ดกินง่ายๆนะแนมแนวนี้ง่ายๆจริงๆนะ แต่ว่าสิ่งที่มันบ่ง่ายคือปลาเข็งนี่ล่ะสำหรับผู้บ่รู้ บ่รู้ต้นตอหรือว่าอ่าต้นทางที่จะไปหามันมาบางทีตลาดก็บ่มีนะบางเทื่อ ปลาเข็งแบบนี้นะถ้า ซี พี ก็แม่นอยู่ อ่าปลาเข็งแบบนี้บางทีก็หากินยากครับพี่น้องแต่ว่าถ้าสำหรับพวกผมมันบ่ยากเลย เพราะอยู่นี่มีแต่อ่ามีแต่เซียน มีแต่ระดับฝีมือ
ย่างแล้วย่าง ลงไปน้ำทงไห้ทงนา
เออ
ปลาก็เต้นขึ้นมาหาเลยแล้ว
แม่นนั่นน่ะว่าให้ว่ามันมีมนต์มวยมนต์ในพระสังสับจังเอ้ยบ่แม่นเด้ดิเออมนต์ในสังทองโอ้ย อืม นี่
ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขาเนาะ
อ่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวสุดยอดของเขาครับเมนูนี่
ปลาลอยตรงนี้ตรงนี้
แจ๋วครับพี่น้องอื้อ ส้มตำ
แล้วสั่นเขาสิซื้อแก้วมาปิ้งไก่ไว้ให้หมาเขาว่ะ
โอ้ ย ซิมแล้ว บอกเลยคนเดียวว่า นรกเรียกพี่เผ็ดจี๊ด สะใจโจโจอายเลยล่ะอ่ะกล้าประชันเลยพริกนี่ เฮ้ย
จับเจ้ากินเบิ่ง
อื ม
แม่น
อ่ะจังมาแสบมานัวนำกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้อีพีนี่โอ้ยบ่อยากจะเอ่ย อืม มันเผ็ดมันเลยเอ่ยบ่ได้
และรสชาติไหม
อืม นี่เฮ้ยใหม่บ่อุ้ย
ใหม่ๆอู้ย
อย่าอย่าอย่า
ใหม่แต่หัว
ไม่ต้องหัวบ่
รสชาติใหม่
เอาได้อยู่อีกอีกจักหน่อย
รสชาติ
อืม
เห็นสุกเอาตั้งนี้
เจ้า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 หมายถึงหัวเราหัวมันใหม่ๆกรอบๆต้นจังแซ่บ อู้ยกับข้าวมื้อนี้ ขอบอกอืมผมบอกเลยว่าไผเบิ่งนี่ต้องมี มีการแบบว้าวเลยล่ะอยากกินน้ำเลยล่ะคือแซ่บแต่พี่
ตรงเห็นโอ้ยคือบ่ให้กูกินน้ำนี่กูว่า
อ้าวโอ้ยบ่ได้กินดอก กระต่ายยั่วยั่วยั่วเสียบตายเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นเป็นคนเบิ่งดีตลอดเด้นี่
ไปหากินข้าวต้มอยู่วัดพุ่นละ นี่ล่ะปลาเข็งลงตรง
โอ้ยไปเข่งลงตรงลงตอนอู้หูย ว้าว จัดจ้านจี๊ดจ๊าดจ้ะ มามามาเอาเอาเดี๋ยวกินเผื่อพี่น้องเดี๋ยวกินเผื่อเด้อมื้อนี้เด้อ บ่กินให้เบิ่งเด้อเพราะว่าย้านคนอยากนำอืมเอายั่วๆลง ให้ยั่วๆซื่อให้ไปหากินเอากระตุ้นต่อมอยากไผอยากได้ก็ไปหาเอาครับผม ว้าวนี่
อันนี้
อ่ะหลังนี้ก็ปิ้งแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นว่ามันแห้ง
ปิงปิงปลา
ถือว่าโอเคของเพิ่นอยู่
มันจังได๋ปลา
มันจังไดปลาชัดๆมันไม่ใช่มัน มันเป็นปลาอืม
มันเป็น
อุ้ย
มันคือมันคือสีดอก
ออกจาก อันนี้เลย
ออกจากหีบ
อุ้ย
สดๆใหม่ๆร้อนๆอื้อหือ
อืม
อือ อ่ะอันนี้ไทยเป็นเขาเรียกว่าให้
ไม่กิน
ให้เขาก็บรรยากาศและอรรถรสในการกิน กับบรรยากาศ
เอ้ย
เขาเรียกว่าอ่า
ไม่กาตั้งคำ
ตัวละสิบบาท
บรรยากาศช่วงนี้ อ่าตัวละสิบบาทเลยบ่อืมขายไปแต่รวยแท้
คำละสิบบาทแมน
อ่ามามามากินกับส้มตำมันเป็นจังไดนี่
คำละสิบบาท
อันนี้ขออนุญาตบ่กินเห็นเด้อบ่อยากอืม อุ้ย
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ติ
คนเสือใหญ่
อืม สปอนเซอร์ใหญ่รักครับ อันนี้ขออนุญาตบ่กินให้เห็นเด้อเพราะว่าย้านไปทำลายจิตใจไผๆหลายๆคน เห็นแล้วก็สิว่าโอ้ยกินแต่แซ่บตะอันนี้ก็ถ่ายเป็น คอนเทนต์กระตุ้นต่อมอยากไผอยากก็ลองไปหาเฮ็ดกินครับตามฤดูกาล ตามหนามัน
บ่มีก็มาเอาพี่เด้อปลาเข็ง
อ่าถ้าบ่มีก็มาเอาพี่เด้อครับเด้อ อืม
ส่วนนี้กำลังลงตรงหลายอยู่
ช่วงนี้ก็ลงตรงลงตอนมาครับอ่ามาลองติดต่อสอบถามมึง อืมตัวละสิบบาทเพิ่นว่า อืมก็สร้างมันตัว
คำละจักบาท
จะถูกจะแพงก็สร้างมันตัวเขาเรียกว่า อ่าตอบสนองความต้องการ ความอยากความอยากกินเนาะ นะคลิปนี้ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง ทายเนี่ยก็คือหมายความว่าทายเป็น
คม
วิถีแล้วก็กระตุ้นต่อมอยากอ่าอ่าเป็นช่วง ปลาเข็งปลาหมออืมทายเป็นกระตุ้นต่อมอยากเนาะใครอยากก็ร้องให้กินครับพี่น้อง
ปลาหมอค
อี พี นี้คลิปนี้ เดี๋ยวกินเพื่อพี่เพื่อน้องคือเก่าครับผม อืม บ่แม่นสายกินนะนะแต่ว่าก็
สายแสบ
กินข้าวกินน้ำอยู่แต่ว่าบ่ได้กินขนาดแบบ อืมยั่วกินให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะก็แค่ทายเป็นกระตุ้นต่อมอยากใครอยากก็ให้กินครับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ต้องกล่าวคำว่า โอ้ยอย่าเพิ่งกล่าวเถอะลืมบอกไปว่า ช่องนี้เป็นช่องอ่า เกษตรมือใหม่ผสมผสานเด้อช่องนี้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วครับเพื่อตอบโจทย์ของ อ่าผู้ที่ หลงใหลในการทำเกษตรแล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหยังหลายๆอย่างอันนี้เป็นเกษตรมือใหม่ ผสมผสานครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ อ่าฝากช่องด้วยครับช่องใหม่ อันบ่แม่นว่าเปิดใหม่แต่เป็นช่องที่ว่าเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับเป็นเกษตร มือใหม่ผสมผสาน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
มือใหม่อยู่บ่คือมือเก่าอยู่
กด คอมเมนต์ครับ ก็
มือปุ่มๆคือเก่าอยู่
มือปุ่มๆเก่าล่ะแต่ว่าหาก อ่าการเกษตรก็อยาก
อ๋อ
มีหยังใหม่ๆก็อัปเดตให้เบิ่ง ฝากติดตามฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม อี พี นี้คืนนี้ เดี๋ยวกินข้าวเพื่อครับผมจบคลิปนี้ก็ จะกินข้าวกินหยังแล้วก็อาบน้ำนอนราตรีสวัสดิ์ฝันดีกันทุกคนครับ
แต่บ่นอนสิไปไส
ราตรีสวัสดิ์ครับผม
บ่นอนสิไปไส
<laughs> ติดตามส่ง ส่ง